สวัสดีครับ ร้านปอชัยพรการช่างครับ วันนี้ได้รับความไว้วางใจจากเต้นรถมาริโอครับผม อยู่ตรงคลองเจ็ดครับ ถนนรพช ครับผม ร้านปอชัยพรการช่างครับ วันนี้เราก็มาดำเนินการติดตั้งปล่องดูดควัน รุ่นหนึ่งครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันดีกว่า แน่ครัวเขาอยู่ด้านหลังครับผม นี่ก็ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว มากันเป็นทีมครับ วันนี้ทีมงานก็เก็บเครื่องมือแล้ว ตอนนี้ทีมงานมีน้อยครับ วันนี้วันที่ สิบ วันนี้วันที่ยี่สิบ สิบโมง ครับ รุ่นหนึ่งก็จะ หัวโตอย่างเงี้ยครับผม อันนี้ก็วันนี้ก็มาติด ชุดนี้ครับ ขนาดแปดสิบครับผม เตาเดียวก็ดำเนินการเหมือนเดิมครับ ถึง สามสิบเอ็ดมกราคมหกสิบสี่ครับ แถมไฟให้ดวงหนึ่ง สามร้อยห้าสิบอันนี้ปล่อง รุ่นหนึ่งเป็นพัดลมครับผม ลมออกด้านหลัง นะครับ ก็ถ่ายมาดูครับงานติดตั้งผมก็ไม่รู้ว่า อาคารมันจะออกทางไหนได้บ้างก็ถ่ายมาเป็นคลิปเลยครับ ภายในครัวนี้คือด้านบน อันนี้มันจะออกไม่ได้เพราะว่ามันเป็นพื้นครับ นี่สภาพครัวภายใน อันนี้ก็ลูกค้าก็มาติด ให้มาติดเป็นชุดที่สองแล้วครับ ออกด้านหลัง นี่ก็ที่จะออกด้านหลังครับผม สองท่อคู่ครับ ครับผม ก็เสร็จเรียบร้อย ถ้ายังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับร้านปอชัยพรการช่างครับผม ปล่องดูดควันครับอันนี้ก็ สองใบแฝด ขนาดเมตรยี่สิบห้ากับแปดสิบเซนครับ สองเตาพัดลมสองตัวท่อออกสองท่อครับผม ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ